มีอยู่นึงผมก็ไปเจอกระทู้บนบีทอล์กนะฮะ ก็คือเนี่ย <laughs> เหลือเชื่อนะสตินอกจากทำลูกได้ยังมีประโยชน์แบบที่คุณไม่รู้มาก่อน อ่ะอ่านเอาอ่านเอาเลย <laughs> โอ้ถูกใจ stop อ่านแล้วกันนะ เนี่ยเลื่อนช้าๆช่วยระบายมากขึ้น <laughs> Holy shit อะไรอ่ะข้อ3นานาด้วยวิตามินความดันในเลือด สาวๆที่ชอบกินจำสามารถ ลดอาการการเป็นพิษได้ด้วย ลดการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากดับไฟได้ด้วยวิธีทางธรรมชาติ ดับไฟเอา ดับไฟ มันแปลว่าอะไรว่าดับไฟ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนมีกี่ข้อเนี่ย แค่นี้นะ <laughs> stop อ่านอยากรู้ว่า stop อ่านเอานะฮะ ผมอาจจะเลื่อนเร็วหน่อยดูคอมเมนต์ดูคอมเมนต์เรื่องดีๆมีอยู่ข้างใน <laughs> อ่านคอมเมนต์นะคอมเมนต์ คือกินแล้วมีประโยชน์ <laughs> อะไร กูยังหาแฟนไม่ได้เลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สุดยอดเราต้องหาบ้างแล้ว ว้าวที่หลัง <laughs> อยู่ผู้ชายผู้หญิงอะเอาผู้ชาย โอเคชอบอะ โอ้ยมันดีจริงต้องหาแฟนมันสกิล <laughs> Holy shit คือผมไม่อยากจะเสนอตัวนะทุย เราเล่นเราเล่นไม่เอาไม่เอาเราไม่พูดอย่างนั้น <laughs> ขายขาย มันจะขายน้ำ <laughs> โอ้พอพอพอดีกว่า